พี่น้องครับ บัดที่นี่มาถึงขั้นตอนที่เขาจะไปเก็บกองเขาครับ เขาที่เขากองเอาไว้แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า กะโหลกนะครับกะโหลก นะครับ นี่ครับเล็ก เกิดโดนกันอยู่อยู่ครับว่ากะโหลกคือหยังนี่ครับลักษณะ เป็นการจักสานของไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยว คนไก่พาไปเก็บเขากันนะครับ เบื้องแล้วพี่น้อง เขาก็อยู่ไม่ได้ใส่รถสีหรอกครับ เพราะว่า เขาดิมันแห้งมันสุกแล้วมันก็แห้งดีมากเลยครับ มันล้นครับ เขาสิทำการนวดโดยการตีครับ นวดเข่าแบบโบราณนะพี่น้องสิเมื่อการนวดเข่าแบบโบราณครับ ตีเอา ที่จริงมันสุกแบบนี้ครับ มันไปยากครับเดี๋ยวลากเอาดีกว่า <laughs> มา เราเก็บเข่ากันครับ ตากล้องอย่าลมเด้อตากล้อง นี่ครับ กระโหลก นี่ครับ เขาเขาเก็บได้ แล้วมึงครับว่าในกระโหลกมันเป็นมันเป็นแบบไหนครับ ไปก็สามารถสู้ไม่ไกลครับ นี่ครับมันเป็นอ่างแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวกองไว้ เอาใส่ในนี้กันเลยครับ มีความสุขเลยครับพี่น้องอยู่บ้านนะครับ มื้อนี้ก็สร้างมันเถอะเนาะ แต่มันก็ มีความสุขครับเราได้อยู่เนี่ยอยู่บ้านอยู่ซองครับ ช่วงนี้ฤดู ทำนามันก็สิม่วนนะครับ ม่วนหยังบัดนี้ครับ ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเราก็สิ ผู้บางคนก็สิไปหาดักหนูครับ นี่ ที่เด็ดเลยครับ นอนนาดักหนูก็มีครับ นี่ครับเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ มันก็สิบ่ได้หลายปานใดดอกครับแต่ละต่อรอบต่อรอบ แต่ว่า เราเฮ็ดแบบ พอเพียงครับพี่น้อง เราเฮ็ดเพื่อ ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายครับ คันเราไปจ้างรถเพิ่นก็ เสียเงินอีกหลายนะครับ เพราะนั้นแล้ว เรามีอยู่แบบนี้มีอยู่ส่ำนี้เราก็เฮ็ดไปครับ เป็นการ ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายให้เรานำ นะครับเห็นบ่ เรายกขึ้นทางนี้ก็ปูแล้วครับ <laughs> โอ้ ข้าวมันสุกแล้ว เดี๋ยวเราสิเอาส่ำนี้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราสิขนขึ้นไปกองกันอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ไปถึงกองครับ เลย นี่ครับที่เราเอาขึ้นมาแล้วครับ กองนึงบักใหญ่ที่เรากองไว้ในนี่ครับ เนี่ยเราจะลงไปนี่ละ เขาจะเก็บจากน้ำทั้งหมดนะครับเอาขึ้นมากองไว้นี่ แต่หลังจากนั้นเขาก็สิมาตีเอานะครับ ว่าเขามันออกง่ายมั้งพี่น้อง อืมไอ้กล้อง นี่ครับนี่ขึ้นมานี่พี่น้อง มันออกง่ายครับ ซึ่งเขาพวกนี้เขาเอามาเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ เขาซื้อของมาแพงเพื่อเขาสิมาขยายพันธุ์อีก ใช้ปีต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็เลยสิ เขาบ่ได้ปลูกหลายหลายไร่นะครับ เขาก็เลยสิตีเอาดีกว่าครับ มาครับ อืม ถ้าเราใช้รถตีครับ มันก็บ่ดีอย่างหนึ่งครับแต่ว่าเราตีเอานี่สิดีกว่าคือเราป้องกันการเข้ามันสิแกมมานำรถสีนำได้นะครับเราจะได้เป็นข้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ต้นกล้าตีแป๊บเดียวเห็นไหมครับ มันก็สิออกหมดแล้ว ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราเอาลงกันก่อนเลยครับ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับ อย่าฟ้าวเบื่อนะครับเป็นกำลังใจครับต้นกล้าเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็สิลงไปเอา อยู่นาอีกนะครับหลังจากที่ มัน โอ้ขึ้นมาแล้วก็สิทยอยขึ้นมาได้จนกว่าสิหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิมาตีนะครับ อ่า ก็ขอฝากพี่น้องไว้นะครับช่วย กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กับต้นกล้านะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ตอนที่เรา มาเริ่มตีกันนะครับมาตีตีข้าวแบบโบราณเดี๋ยวพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นครับส่วนผู้ใดที่เคยเห็นเคยผ่านมาแล้วก็ ที่บ่ได้อยู่บ้านก็สิคิดฮอดความเก่าความหลังนะครับ อยากสิไปนอนนาตีข้าวครับสำหรับคลิปนี้ต้นกล้าก็ ขอ จบเอาไว้ก่อนสำหรับการเก็บข้าวกองนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับตอน ตีข้าวนะครับนวดข้าวแบบโบราณครับ สวัสดีครับ